สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันหยุดสุดขีดกับครอบครัวเครือเนตรนะคะ วันนี้มาบ้านครูยุ้ยกันค่ะ ครูยุ้ยนี่ก็เป็นพี่สาวของหยกเองนะคะ ต้อนรับด้วยดอกไม้สีชมพูค่ะ ดอกหงอนไก่ ครูยุ้ยชอบปลูกต้นไม้นะคะ อ่ะนี่เลยนี่คือบ้านสวนนะคะ ของครูยุ้ยแล้วก็ครูเกื้อค่ะ วันหยุดเราก็จะมากันที่นี่นะคะ เป็นประจำ วันนี้ก็มีกิจกรรมมากมาย กิจกรรมที่ว่านี่ก็คือการทำอาหาร ว่าแต่ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย
อันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไส้กรอกทอดให้เด็กๆ เราจะหั่นเป็นแบบเฟรนช์ฟรายอันนี้ไส้กรอกแดงที่มีขายตามโรงเรียนทั่วไปหน้าโรงเรียน แต่ว่าตอนนี้รอแป๊บนึง ไปยิ้วยังไม่เสร็จ จะหั่นอันนี้ หั่นอันนี้ ไส้กรอก
มาเริ่มต้นด้วยเมนูแรกค่ะ นั่นก็คือเฟรนช์ฟรายไส้กรอกนะคะ หั่นแบบในภาพเลยค่ะ ก็คือแบบหั่นแบบชิ้นเล็กๆๆๆๆบางๆนะคะ เวลาไปทอดเนี่ย แล้วก็ทอดให้เกรียมๆนิดนึงนะคะ มันจะกรอบกรอบค่ะคุณผู้ชม เด็กๆชอบมากเมนูนี้นะคะ ซื้อไปหนึ่งแพ็คก็ยังไม่พอนะคะเสร็จแล้วก็นำลงไปทอดแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ทอดให้ประมาณแบบเกรียมๆนิดนึงค่ะ
นี่เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย น่ากินมากเลยนี่คือไส้กรอกแบบเฟรนช์ฟรายที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วันเมนูวันหยุดอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นบ้างว่ามีอะไรบ้างมากินดูหืมอร่อยมาก
นี่เป็นไงเจ้าตัวเล็กยังชอบนะคะ น้องเหนือเมฆชอบมาก ไม่ไปไหนเลยเห็นไหม มีน้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยนะคะ ให้เด็กๆได้เลือก นี่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดจาน <laughs> นายกต้องไปทอดใหม่นะคะ อ่า มาอีกหนึ่งเมนูค่ะ ยำขาอ่อน Miss Grand Thailand ค่ะ <laughs> ตั้งเองอันนี้ก็คือเอาเต้าหู้ไข่อะคุณผู้ชม มาชุบแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็นำลงไปทอด ก็จะกินคู่กับน้ำยำนะคะ คือ perfect มาก อร่อยมากเมนูนี้อยากจะเอ่อเชิญชวนให้มากินที่บ้านสวนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ โอ้ย เห็นหน้าคนทำแล้วเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน <laughs> หน้าเนอไม่แต่ง ตากล้องก็ไม่บอกนะคะ ตัวไรนี่ ตัวไรนี่มาทำอะไรอยู่ในครัว <laughs> เอ้ย ยำขาอ่อน Miss Grand Thailand นะคะ เมนูนี้ครอบครัวเคอร์เนต recommend ค่ะ นี่พอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นใส่กระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึง อ่า แล้วก็เก็บเศษนะคะ ครูยุ้ยก็เก็บเศษ พวก เอ่อ แป้งเงี้ยก็เก็บทิ้งนะคะ อ่า ให้กระสะเด็ดน้ำมันนิดนึง แล้วก็ใส่จานแวบ อืม เดี๋ยวเราเอาน้ำยำมาราดอีกทีหนึ่งค่ะ มาที่อีกหนึ่งเมนูจ้า นี่เชฟหนิงนะคะ คุณแม่ของเหนือเมฆกับการทำไก่ย่างทรงเครื่อง ทรงเครื่องหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าอร่อยมาก หอมมากค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่การย่างฟักทอง butternut นะคะ นี่พี่สาวกำลังทำอยู่เลยนะคะ แล้วก็มาย่างในกระทะแบบนี้ นี่ดูการขยับ อ้อ เกือบพลาดไหมล่ะ <laughs> เสร็จเท่านั้นไม่พอยังทำส้มตำอีกจ้า นี่มากันกี่คนเนี่ยครอบครัวนี้ <laughs> ทำไมเยอะจังเมนู โอ้ยดูน่ากินมากนะคะ นี่ฝีมือพี่สาวคืออร่อยมาก อันนี้จริงๆ พูดจริงไม่ได้อวยเลยแต่อย่างใด นี่สุดหล่อของดิฉันค่ะ สุขที่สุดคือการได้กินแตงกวาค่ะ แตงกวาจากบ้านสวนนะคะ
นี่นะคะ เราจะกินกับใบชะพลู อันนี้เราเรียกว่ายำ ยำอะไรนะ ยำตะไคร้ ก็ห่อ อืมอร่อยมากค่ะ อืมสุดยอดเลย อืม
ยำตะไคร้ใส่อะไรบ้างคะ
ยำตะไคร้นะคะ ก็ ก็จะมีตะไคร้ มีหอมแดง มีถั่ว ถั่วลิสง แต่เครื่องปรุงนี่ไม่รู้ค่ะ ต้องถามแม่ครัว <laughs> แม่ครัวมีอะไรบ้างคะ
ก็เครื่องปรุงน้ำยำธรรมดา
อ๋อ เป็นน้ำยำธรรมดา แต่ว่า
แต่อันนี้ใส่ขิง
เออ ใช่ ช่วงนี้โควิดต้องใส่ขิงเยอะๆ ก็คือแบบว่า อร่อยมาก หอม หอมสมุนไพร ก็ที่สำคัญก็คือต้องกินกับใบชะพลูอันนี้ อันนี้กินกับอะไรนะ
กินกับนี้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้รอบนี้รอบนี้กินกับอันนี้ดู
เผ็ดไหม
เผ็ดมาก เผ็ดแต่ว่ามันเผ็ดร้อนขิง
อ้าวหมาตกใจ
อืม อืมหัวหัว กินกับขาอ่อน ขาอ่อนนี่ก็คือเต้าหู้ไข่ เอาไปชุบแป้งทอดมาสักครู่นี้ อืมอร่อยมากเลย อืม อร่อยมากค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมตลอดทั้งคลิปนี้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามใน YouTube ช่อง wadee Channel ด้วยนะคะ วันนี้หยกแล้วก็ครอบครัวเคอร์เนตลาไปก่อนนะคะ เอาบ๊ายบาย พี่กอลัมบ๊ายบายคุณผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ